ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่นานาทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตาม ช่องลาดตามสไตล์นะครับผมวันนี้ก็พามาออกหมายยิงปลาครับพี่ๆนานะ ก็ออกมาครับผมบรรยากาศมันร้อนเกินครับผมอยู่บ้านก็เลยพาพี่นานาออกมายิงปลาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันดูครับพี่ๆนานะว่าจะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่านะครับผม กับไม้คลองนะครับผมไม้คลองหลังหมู่บ้านผมนี้เองนะครับผมเป็นคลองที่ผมมาขุดหนูวันนั้นนะครับผม ก็จะขึ้นต้นนี้นะครับ นี่ครับผมจะขึ้นต้นนี้ครับผมเดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันดูครับพี่ๆนะว่าจะมี ตัวให้ขึ้นยิงหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บนต้นไม้เลยครับไปนู่นฟองขึ้นครับผม ยางที่ใช้วันนี้ก็เป็น 11 มิลครับผม 11 มิลรู 6ครับตัวนี้ ตัดเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เดี๋ยวขึ้นยางรอครับผม เจอขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อย หายกลิ้งเลยครับผม โดนไหม ผมว่าโดนนะ อุ้ยไม่โดนดิ เอ้าโดนนี่วะเออนานไงครับผมแต้มแรกครับพี่ๆนั่นนะมาแล้วครับผม ไปไม่ใหญ่ครับ เป็นตัวเล็กครับผม ตัวป๊อกครับ ขึ้นมากลางน้ำเลยเมื่อกี้ หันไปดูด้านหลังพอดีครับก็เลยหันมาเจอขึ้นพอดีครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ ไซส์ป๊อกไซส์ป่นครับผม แบบเดียวครับนี่ครับผมแต้มแรกครับพี่ๆแล้วนะ มาแล้วครับผมเก็บปลาครับผมเดี๋ยวรอชมต่อครับว่าจะมีขึ้นอีกหรือเปล่าครับผม พี่ๆนะลุ้นกันดูใหม่ครับผม เมื่อกี้มัวแต่ มัดเชือกตูดลูกดอกอยู่ครับผมมันจะขาดนะครับ เห็นขึ้นอยู่ครับเมื่อกี้ดูนู้นนะผมขึ้นตัวหนึ่งครับแต่ตัวเสาเท่า ตัวเท่ากันเลยครับผมนะตัวประมาณตัวที่ยิงตัวแรกเลย เดี๋ยวลุ้นดูต่อครับผมว่าจะมีตัวอื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ยิงไม่ทันครับผมมัวแต่มัด เชือกลูกดอกอยู่ครับ พอดีเชือกลูกดอกมันจะขาดครับผมก็เลยต้องมัดใหม่ครับ เงียบกริบเลยครับ ตั้งแต่ยิงไอตัวนั้นไปก็ไม่เห็นขึ้นเลยครับผมก็ หายเงียบไปเลยครับตอนนี้ก็นั่งรอสักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวย้ายไม้ครับพี่ๆแล้วนะเดี๋ยวย้ายดูต้น อื่นดูครับผมเผื่อว่าจะได้อีกสักตัวสองตัวนะครับผม ไปครับผมย้ายกันเถอะครับ เจอแล้วครับผม เรียบร้อย ครับโดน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  โดนแล้วโดนแล้ว วิ่งอยู่นะครับผมสายวิ่งสายวิ่ง กำลังเข้ามาโผล่หัวเข้ามาครับผม นั่นไง โอ้ใสสวยครับตัวนี้ มันจะเข้าปากหรือเปล่าครับผม โอ้เท่ากันเลยครับ คิดว่าตัวใหญ่ <laughs> น่าจะเท่ากันครับผม เข้าปากเลยครับ อ้วนครับตัวนี้อุ้ย อ้วนตับเลยครับผม เข้าปากทะลุเหงือกครับนี่หมวกล่างครับผมนี่ครับนะฮะ ใสใหญ่กว่าเดิมนิดนึงครับผมแต้มที่สองครับ สุดยอดครับผม โอ้วางปืนทับขี้วัวครับ <laughs> ว้าตาย วางปืนทับขี้ซะแล้ว นะเก็บปลาครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผมอ้าวครับหมานหมานหมาน มีตัวไหนขึ้นมาจิบน้ำอีกหรือเปล่า โอ้ยโดนไหม เหมือนจะไม่โดนว่ะครับ เหมือนจะข้ามครับผม โดนไหม โดนไหม ไอช่อนครับเมื่อกี้ โดนครับผมตัวนี้เปิดกล้องไม่ทันครับ โอ้ใสสวยครับผมตัวนี้ กะว่าจะกลับแล้วครับผมแต่ขับรถเลาะมาทางนี้ดูครับผมเห็นขึ้น ผงาดผงาดหัวอยู่ครับผม โอ้โหไซส์ดี มาอีกตัวครับผม4 โมงกว่าแล้วกว่าจะได้ปลาครับ นี่ครับนะ ไม่ค่อยอ้วนครับผมตัวนี้ เป็นไอช่อนครับผมเข้าหลังครับตัวนี้เข้านี่ครับผม หลังทะลุท้องครับ เก็บปลาครับผม ไอ้ป๊อกเดี๋ยวเอาก่อน เรียบร้อย โดนไหมเมื่อกี้ เหมือนโดนนะ โดนจริงด้วยครับผม <laughs> โอ้โห แม่นจัด แม่นเกิน แล้วยิงเข้าปากด้วยนะ <laughs> ยิงเข้าปากเลยครับผมนี่ ไอช่อนป๊อกครับผม <laughs> โคตรสุดครับ ดูครับผมเข้าปากครับ สุดยอดจริงเว้ย เห็นมันลอยดู เห็นมันมองหน้าครับเมื่อกี้ก็เลยซัดดูครับผม ปรากฏว่าโดนเฉย ครับผมพี่ๆนะก็กลับมาบ้านแล้วครับผม ก็ได้มา4 ตัวครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับผมเป็นรุ่นๆครับตัวนี้ก็ประมาณ3 ถึง 4 ขีดนะครับผมตัวนี้ก็ไอ้ป๊อกครับ2 ตัวนี้ ก็พอได้ต้มอยู่ครับพี่ๆนะตัวนี้ตัว ล่าสุดครับผมก็ยิงดูครับก็โดนเฉยเลยครับผมตัวนี้ <laughs> โดนเข้าปากนี่ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกครับผมตัวที่2ตัวนี้นะครับผม ตัวที่3ตัวที่4นะครับวันนี้ก็ยิง หลายนัดอยู่ครับผมอะไรก็ผิดไปเยอะอยู่ครับส่วนมากจะมีแต่ไอ้ป๊อกป๊อกขึ้นครับผมก็ยิงเล่นกันไปครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องล่าตามสไตล์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ